ก็วันนี้นะครับเดี๋ยว <coughs> กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TaamJai Channel นะครับ วันนี้เราจะมาหาวันพีซรอบที่2ภาคแกนไลน์แล้วนะครับ เราขออนุญาตเริ่มนะครับ เริ่ม ใหม่ตรงที่เมืองที่4นะครับ จะเป็นทุก4เมือง เพราะว่าคราวที่แล้วเราถึงแค่ยี่หลำหรือชิวชุนเนาะ ก็เป็นฝันดีใจเกอร์ เราจะไปที่ยี่หลำก่อนนะครับ เราไปยี่หลำเดี๋ยวผมเปิด โผหน่อย ยี่หลำนะครับ จะอยู่หัวสะพาน หัวตะพาน หัวตะพาน เอ้ยไม่ใช่สะพานนี้ สะพานมันเยอะ ยี่หลำนี่ครับ ยี่หลำ เดี๋ยวผมยืนให้ตรงจุดก่อนนะครับ อันนี้เป็นวันพีซของยี่หลำนะครับ ยี่หลำ ยี่หลำนะครับ ย้ำยี่หลำนะครับ โอ้ยกดผิด ต่อไปครับ เราจะไปเมืองต่อไป เป็นชิวชุน ชิวชุนนะครับ ชิวชุน มัน ครับนะครับ ชิวชุน เดี๋ยวผมขออนุญาตดูแมปก่อน ชิวชุนอยู่ตรงดอกบัว แน่ ชิวชุน นี่นะครับ ไม่ใช่ดอกบัวนะ กอต้นกล้วยหรือต้นอะไรแล้วกัน เป็นวันพีซของชิวชุนนะครับ ชิวชุน ต่อไปนะครับ จะเป็นของ โลกังนะครับ จะไปโลกัง โลกังนะครับ อยู่ตรง สะพานทะเล นี่ครับโลกัง โอเค อันนี้โลกังนะครับ วันพีซของโลกัง เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โลกังเสร็จแล้ว เป็นเกี้ยนเงียบ ชื่อมันแบบ เกี้ยนเงียบ ดอกบัวครับ ดอกบัว ดอกบัว นี่ ดอกบัว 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 เดี๋ยวยืนยังไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะครับ อึ๊บ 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 นี่ของวันพีซของเกี้ยนเงียบนะครับ ต่อไปเป็น ค่อยจีนี่ครับ เราได้ไปด้วยกันเลย ค่อยจีนี่ ค่อยจีนะครับ อยู่ตรงทุ่งนาเหรอ ค่อยจี ขุดไปด้วยกันนะครับ บับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่นะครับ มีส่งไอเทมส่งสมบัติแน่ๆ กดซ้ำเลยครับ โอ้โห ออกแล้วครับ ค่อยจีกว่าจะออก อันนี้คือมันแล้วแต่รอบนะครับ คือดวงนะครับว่า ถ้ามันขึ้นว่าไอ้ตรงนี้มีสมบัติแน่ๆ มีแสงส่องถึงอะไรเงี้ย คือจุดถูกแล้วครับ นี่ค่อยจี แต่แค่ว่าดูเราแค่ต้องรอว่ามันมา มันให้เราหรือยังครับ ต่อไปครับดินแดนง้อครับ ต่อไปดินแดนง้อครับมีอยู่ในคลิปเลยครับพี่ส้มครับ ก็คือในคลิปในช่องเลยครับดูได้เลยครับภาคแรกอันนี้ภาค2กำลังเริ่มทำครับ ง้อ ง้อง้อนี่ไงริมทะเล ตืดยตืดย ตืดยเดี๋ยวยืนให้เหมือนก่อนครับ นี่ดินแดนง้อนะครับ วันพีชของดินแดนง้อคือจุดนี้นะครับวันพีชดินแดนง้อ ต่อไปเป็น กองเหลงนะครับ กองเหลง กองเหลงเนาะ อยู่บนหมู่บ้าน กระดึบ อันนี้คือวันพีช ของกองเหลงนะครับ ของกองเหลงนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นแห่ฝือครับ แห่ฝือนะครับเราจะไปแห่ฝือกันนะครับ แห่ฝืออยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวยืนให้เหมือนนะครับเดี๋ยวไม่เหมือน นี่ครับแห่ฝือครับ ตรงนี้นะครับแห่ฝือ โอเคจุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น แปะแบครับแปะแบ แปะแบ ข้างสะพาน สะพานในพุ่ม นี่ครับ แปะแบครับ ตรงนี้นะครับแปะแบ จุดต่อไปนะครับ วันพีชต่อไปของเราเป็น ปักเอี้ยงนะครับปักเอี้ยง โอเค น้องอยู่ใน บ้าน นี่นะครับปักเอี้ยง ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น ต้นหลิวนะครับเราจะไปตัวต้นหลิวต่อนะครับวันพีชต่อไปต้นหลิว ตีนภูเขา นี่ครับ อันนี้เป็นวันพีชของต้นหลิวนะครับต้นหลิว ต่อไปกันเลยนะครับไม่เสียเวลากัวเต๋อครับวันพีชต่อไปกัวเต๋อนะครับ กัวเต๋อ อยู่ห้องตำรา พ่อก็ยืนเฝ้า จำได้เลยตรงเนี้ยพ่อยืนเฝ้านะ ไอ้ที่จะสู้ไม่ไหวล่ะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับเอ้ย กัวเต๋อ โอเคห้องตำรานะครับ ตรงนี้แหละครับ แต่แค่ว่าไอ้สุดหล่อนี่มันยืนบังนะครับ กัวเต๋อตรงนี้นะครับ ขยับเข้ามาคุยร้านค้าซะแล้วนี่ครับ ต่อไปนะครับเราไปที่ เมืองสุดท้ายละ สี่เมืองสุดท้ายซินเอียนนะครับ ไปซินเอียนนะครับ ซินเอียนครับ นี่ครับสะพานน้อยคอยรัก ซินเอียนนะครับ ต่อไปครับ เป็นซงหยงนะครับซงหยงไปวันพีชต่อไปครับเป็นซงหยง เป็นซงหยงนะครับ อยู่ริมทะเล นี่อยู่ริมทะเล จุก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  ประมาณนี้ครับ นี่ ซงหยงนะครับไป ต่อไปครับ เป็น กังเหลง กังเหลงก็คืออยู่บนหมู่บ้านบนหัวหมู่บ้านตรงนี้ครับกังเหลง นี่ครับกังเหลง สุดท้ายแล้วครับวันพีชสุดท้ายเราจะอยู่ที่ ผาแดงเมื่อสักครู่เลยครับที่เรา เพิ่งไปขุดสะพานเข้ามา ผาแดงนี่สะพานนี้ ก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับในคลิปนี้ทุก4เมืองนะครับเราจะทำวันพีซใหม่เนาะเดี๋ยวต้องรอปลดก่อนนะครับน่าจะไกลสุดของทุกคนที่ทำมาได้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้มันหมดแล้วเห็นไหม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง TaamJai Channel ด้วยนะครับคลิปนี้คลิปแผนที่วันพีซ2ก็ขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดี